ขาดอะไรอย่าพยายามไปหาจากคนอื่น ขาดความรักก็อย่าไปหาจากคนอื่นครับ เพราะถ้าคนอื่นไม่ให้กลับมาเราจะช้ำครับ มันเกิดมาจากนะครับประสบการณ์เก่าของคนนะครับที่อาจจะขาดความรักตอนเด็กๆไม่ได้รับความรักจากครอบครัวเอ่ยนะฮะแบบนี้แล้วมันก็เป็นปมอยู่อย่างนั้นนะครับให้ปมมันบงการชีวิตอยู่แล้วก็กลายเป็นคนขาดต้องการความรักต้องการความเห็นใจจากคนอื่นแล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้เราก็ทุกข์ใช่ไหมครับเหมือนคุณต้องการอาหารคุณหิวครับถ้าเกิดคุณไม่ลุกขึ้นมากินเองแล้วใครก็จะมาป้อนคุณได้ตลอดเวลาครับจริงไหมฮะคุณขาดเงินคุณก็ต้องหาเงินนะครับคุณไปรอขอเงินจากคนอื่นคนอื่นเขาก็เดือดร้อนสุดท้ายคุณก็คือตัวไม่ดูไม่ดีอะครับเพราะว่าคุณจะเป็นคนขี้ขอนะครับหรือคนที่มีความดราม่าเรื่องความรักที่ผมบอกนี่แหละนะฮะถ้าเกิดคุณเป็นคนเรียกร้องนะฮะความสนใจแบบนี้คุณก็จะดึงคนที่เรียกร้องความสนใจแบบเดียวกันเข้ามาหาคุณแต่นี่เอ้ยคนขาดขาดเนี่ยนะมาเจอกันแล้วชีวิตพังกันทั้งคู่เลยเพราะว่านะมันขาดไงเพราะอีกคนนึงก็หวังว่าอีกคนนึงเนี่ยจะมาดูแลเพราะว่าขาดแต่อีกคนนึงก็ขาดเหมือนกันก็ต้องหวังอีกคนนึงมาดูแลเหมือนกันแล้วมันจะไปรอดยังไงล่ะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่ฟังผมอยู่ในวิดีโอนี้แล้วนะฮะ ถ้าคุณมีปมในอดีตครับ อย่าไปหลงกลมันยาวครับออกมาครับออกมาออกมาอยากได้อะไรนะครับต้องให้ตัวเองอยากได้ความรักคุณต้องรักตัวเองก่อนอยากได้นะครับความภูมิใจคุณต้องบอกเลยฉันภูมิใจว่าแล้วก็หาความเก่งของตัวเองซัดเข้าไปเลย10ข้อนะครับเขียนมันไปเลยฮะคิดมันไปเลยทุกวันฮะต้องให้ความภูมิใจตัวเองนะครับต้องการความรักต้องการได้คนดีคุณก็ต้องมีความรักให้กับตัวเองเหลือเฟือครับดูแลตัวเองให้ดีกินอาหารให้ดีนะครับรักตัวเองอย่าไปกินอาหารอะไรตามตลาดนะที่มันเป็นพิษเป็นภัยนะครับเช่นใส่ผงชูรสเอยน้ำมันเก่าเอยอย่าไปฝากชีวิตไว้กับแบบนั้นเรากลับมาดูแลตัวเองกินอาหารดีๆดูแลกินให้ถูกนะครับนะแค่นี้เองครับเมื่อเรามีความรักกับตัวเองเราจะสามารถแบ่งให้กับคนอื่นได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกไว้ครับ Kim The Power Booster Man ครับ